สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกคนนะครับมาสักการะหลวงปู่หลักเมืองนะครับที่ถ้ำรับร่อนะครับ วัดเทพเจริญจังหวัดชุมพรนะครับ เมื่อเข้ามาบรรยากาศก็จะมีองค์หลวงปู่นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวแทนแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ชาวชุมพรโดยเฉพาะชาวท่าแซะนะครับ ก็ให้ความเคารพสักการะโดยตลอดโดยทุกปีก็จะมีงานประจำปีนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งสิ่งที่เรามักจะทำนะครับ เวลาที่เราไปสักการะก็คือหลังจากที่เราสักการะหลวงปู่หลักเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินชมถ้ำนะครับ ตรงนี้เรียกว่าถ้ำรับร่อนะครับ มีลักษณะเป็นถ้ำหินปูนนะครับ โดยภาพที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นภาพปริศนาถ้ำไอเตนะครับ เรามองเห็นภาพนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนกับรูปพระพุทธเจ้านอนนอนอยู่นะครับ เมื่อดูลักษณะภายในนะครับ ก็จะเป็นโถงกว้างๆใหญ่ๆเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นถ้ำหินปูนที่มีหินงอกหินย้อยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ โดยที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือบริเวณที่มีน้ำนะครับ หยดลงมาเนาะ ก็จะเห็นว่ามีน้ำหยดติ๋งติ๋งติ๋งเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าหินงอกนะครับ ซึ่งก็มาจากตัวตัวหินปูนเนี่ยก็มาจากน้ำที่หยดมาจากด้านบนนะครับ ซึ่งก็จะนำเอาพวกแคลเซียมคาร์บอเนตพวกหินปูนพวกนั้นนะมาด้วยนะครับ ในภาพนี้ก็จะเป็นร่องรอยของเอ่อบริเวณที่เคยมีน้ำหยดลงมาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีน้ำแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีวันสงกรานต์นะครับ